สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อ FC สุขุทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy พี่น้อง สบายดีหัวหน้า
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิไป อันเล่นบุญบ้านแก้งโคนพี่น้อง มื้อนี้มีบุญบ้าน ก็ได้ว่าสิไปเบิ่งอันเอื้อยขายไส้กรอกเลยแล้วก็ ไปเลาะเบิ่งงานบุญเลย มีผู้สาวมาสั่นบักกะลอกอยู่บ่เด้ ไปหาลงบักกะลอกจักบาทหนึ่งสองบาทแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสเฮ้ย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 โอ้กว่ามันสอนผู้สาวมา
หมดนะ
ที่แท้เป็นบ้านเดียวกัน
ขอไป
หมออามบางหนึ่งนี่ ไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งเซอร์เวย์เบิ่งตอนแรกไปไหม แบบ อันไปเลาะเบิ่งเลยยามกลางเว้นว่ามันอยู่ไสอยู่ไสลำวงตั้งอยู่ไส เออ ทางไปบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง กล่องแต่มันบ่แจ้งครับ ทางบ้านต่อบ้านก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
เออต้องแงะเขาพี่อ่อนใส่ก่อน
โอ้บ้านนี้ แสดงว่าเขาเทบ้านน้อยก่อนเนาะ พี่น้องเข้ามาบ้านน้องแหงเขาเจ้าเทคอนกรีตเนาะ พอดีกว้างซ้ำกันนะนี่กับบ้านเฮานี่ เนาะ ความหนานี่สิประมาณซ้ำกัน
ไม่ใส่
ยาวเติบอยู่ อันนี้ของคอนกรีตบ้านน้องแหงพี่น้องเขาเจ้า
ใส่ใส่ ใส่
เก็บเงินกันซื้อ เก็บเงินกันซื้อว่าออกเงินกันเทคอนกรีตเลย เขาเช่าใช่แต่ว่าอันนี้นะ
ใส่ ต้องแบบ
ลูกฟุตบาทเนี่ย อันนี้พูดลูกฟุตบาทแล้ว มันดังครึมครึมครึม วัยรุ่นมันอันนี้บ่ได้เด้
ไม่รู้ว่า
<laughs> วัยรุ่นสิ่งบ่ได้ ไปพี่น้อง น่าก็ฮอดบ้านเกิดโคตรแต่อยู่ไกลๆกันนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเขาสิ พากันไปเบิ่งบรรยากาศเป็นแนวไหน
ใกล้อยู่ใกล้อยู่
ไป นี่แหละ
ไปทางนี้
ไปทางไหนเฮ้ยสิไปทางไหน
ทางนี้ก็ได้
ขวา
ทางนี้ก็ไปออกไปก็ไปทางนี้ก็ได้เออแหละแต่
อยากลุยคอนกรีตเขาเจ้าที่ไหน
ถ้ายังรู้ก็ไปออกก็ได้
ทางนี้ซะ บ่มีเล็กน้อยขาย <laughs> ตอนนี้เขามาฮอดงานแล้วพี่น้อง งานเขาตั้งจะไรนี่คือเปลี่ยนใหม่เนาะ
เออเขาตีเห็นหรอกอะไรเขาคือต่างหัวยัง
แล้วตั้งอยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปขายใส่กรอกอยู่ใส่เลย
เดี๋ยวว่าไหนอยู่แบบผมจะ
อ๋ออันนี้เป็น ลำวง วงดนตรีนี่อยู่นี้ อันนี้เป็นร้านขายของ เฮ้ยกูจะไปเข้าบ้านไรดีวะ เดี๋ยวสิพาเลาะพี่น้องหาบ่อนจอดรถก่อนเฮ้ยสาติวสาอากับมาแล้วฮะ <laughs> เอ้ยสาวเตี๋ยวสาวหาผู้บ่าว
มาเลย
เอาพวกนายอยู่ไส
นี่
เอออยู่พุ่นไป เอารถไปจอดอยู่พี่น้องตอนนี้เฮามาฮอดงานแล้วเด้อเดี๋ยวเฮาเข้าไปข้างใน หาบ่อน จอดรถก่อน กำลังจัดวง ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอด งานบุญแล้วเนาะงานบุญก็สิประมาณนี้เลย คักอลิ เขาเจ้ามาจัดอยู่ที่กลางทุ่ง นาแบบว่าเฮามาย่างเลาะคักเลยเนาะ เบื้องบอนหันจะเป็นวงดนตรีพี่น้องให้มาเบื้องนะเขาเจ้ากำลังตั้งวงเนาะซึ่งเบื้องนี้จะเป็นหมอลำเรื่อง
มีคนโง่คนหน้ารถ
ลำเรื่องวงอิหยังนี่ เขาเจ้าว่าท่านอันนี้ซะเนาะ กำลังตั้งเวทีพี่น้อง วงอิหยังนี่อ้าย เขาเจ้ากำลังตั้งเวทีพอดีเนาะพี่น้องอันนี้เป็นลำวง อันนี้เป็นวงหมอลำเรื่อง เพิ่นก็จะลำอยู่นี่ มื้อแลงเขามาเสียหน้าฮ้านอยู่นี่เนาะ คักเลยได้ดิเพราะว่าเลินมันบ่กว้างๆมันพี่น้อง เลินหมอลำก็สิประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถมาหาเลาะเต้นแถวนี้ก็ได้ หรือว่าอันผู้ใดเมื่อยบ่อยากเต้ยฮ้านหน้าฮ้านหมอลำเราก็ย้ายไปเบื้องนั้นก็ได้เบื้องนั้นสิเป็นสไตล์วัยรุ่นแน่เนาะ อันนี้สิเป็นแบบ ลำตรงลำเตยเขาเจ้าบ่ทันติดป้ายขึ้นพี่น้องว่า ชื่อหมอลำอิหยัง มีทั้งลำวงลำเรื่องไป พาย่างไปเลาะงานไป ว่ามันเป็นแนวไหน ม่วนอะไรพี่น้องเป็นตาม่วนอะไร พากันมาเลาะอันนี้ก็สิเป็นวงบักอีเตาเลยพี่น้อง พากันอันนี้ โอ้คักเว้ย
จะหาเงินมาเอาเนี่ย
คัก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 พี่น้อง คนกำลังมาเลาะงานเป็นแบบบรรยากาศเก่าๆเนาะรุ่นเก่าที่เฮาอันนี้ เอ้ยนี่มักอีเตานี่วะ เฮ้ยตัวมีเงินบ่ แพงมักอีเตานี่ คักกันแล้วนี่ หรอวะ
ใส่ตะเกียวเลยเข้ม
มาแวะซื้อเคฟ
ใส่พริกเผาใส่เข้ม
แต่ว่าใส่เคฟนี่ใส่น้ำปลา กินเคฟแซ่บๆคนเฮามีจักคน4คน ซื้อ 2อัน
แม่ บอก แล้วแม่
ซื้อ 2อันปันกันกิน
แล้ว อันหนึ่งต่อสี่คน
แบ่งสี่ส่วน ซื้อเคฟกิน หอยผู้สาวสิมาซื้อเคฟก็ซื้อให้ผู้สาวเลยแม่หั่น บ่
มาใส่ยังได้ผู้สาว
เออ ผู้สาวใส่หยังผู้สาว
ต้องเสียอ้างวะ
ว่าบ่มีคนมามาคนเตยโอ้ยเฮียเบิด
แม่ค้านี่มาแต่บ้านไหนแม่ค้านี่
มาแต่ละซอ
มาแต่นาซ้อนบ่ จะคือมาไกลแท้
แหม
ป๊าดมาไกลครับ
มีแต่บัดขาที่อื่นว่าอะไรแถวนี้
<laughs> มีแต่แม่ค้าบ้านอื่นเนาะ
เออ
มีบุญบ้านไหนคือจิมีเบิดเนาะในตาตารางเนาะ
แม่น
แต่ไม่อ่านน้ำไปซื้อยังเขาอยู่ น้ำไปซื้อยังเขาแล้วไหม
เดี๋ยวพากันไปเลาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังตั้งเต็นท์ตั้งอัน ร้านค้าเนาะ ยังบ่ทันแล้วก็มี มื้อแลงนี่คนน่าจะหลายอยู่มื้อแลง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ คนก็ประมาณนี้แหละพี่น้องงานบุญบ้านเฮาก็จัดตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามวัดตามวาเนาะแต่ละบ้านก็ได้
ได้เดียวเขา
ก็ประมาณนี้ มื้อแลงก็ม่วนกันไงกลุ่มอะไรมื้อแลงนี่
คือสิง่ายคักเนาะ
อยากบ่
และ
อยากก็ซื้อกินเอง <laughs>
อยากแล้วว่าให้ซื้อกินเองหรือว่าให้ซื้อให้กันกิน
แบ่งกันแบ่งกันเฮ้ย บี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  <laughs>
เดี๋ยวกูสิแบ่งกับบักเอ
กูแบ่งกับบักปอ
แซ่บอยู่วะ
บ่มึงหยิบเอามึงบีเอา ฮักกินหั่นนะ แซ่บอยู่
อ่อนเนาะ
เออ มันอันนี้บ่ทันอันนี้ออกข้างนอกมันน่ะมันต้องแซ่บข้างในผมมันจังแซ่บ
งานใดเราก็ไปเนาะอ๋องานใดเราก็ไปนี่ผมชวนตันเนาะยืด
<laughs>
ก็ยังเห็นแต่ยังหน่อยกูเนาะเห็นละ
ตอนยังหน่อยกูเอาน่ะเอาแก้วไปสัตว์ของเราขึ้นกงใหม่แล้วเอาแก้วดีดใส่ของเรา <laughs> กูจื้อแล้วตอนยังหน่อย
เอ๊ะเรายอมรับสารภาพอ่ะ
<laughs> ความขี้ดื้อ
จนใหญ่เป็นบ่อแล้วเนาะ
<laughs> ไงเป็นบ้าแล้วยังเอ็ดปุ่มเป่าอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห่าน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 ของอัน
เอาบ่หานยืนน่ะกูย่างมาเขาก็ยืนอยู่นอก
<laughs>
จักหน่อยจะนับ
10 หน่วย เท่าไหร่
9 หน่วย 60 67
อู้เป็นตะมานเลยพวกนี้
มาเชื่อมัน
อ้าวไปใช้เลยนี่ วงนี้มันต้องมา เฮ้ยผู้ใดมีเงินผู้ใดเอาไว้มาลง
เอ้ยตายเลย
เร็วเร็วเร็ว อย่าดึงให้คอยถือเด้ออย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อ ตอนที่ดิน
วันนึงคนมาแล้ว เช็ดตาหัวใจ
แม่
เบิ่งนึงนี่มันออกอย่าง
ไม่ยิ้มให้ก็ได้
เสือเสือเสือ ไปเลยไปเลยไปเลยเอากัดน้ำดีกว่า เอาก็ได้ไปไปไป ว่าอ่านแก่กินเนาะ
คนตายกันยำเลยเฮ้ย ดึงตายกันยำเลย
ยากจากกอกกินยังเนี่ยยำบวดบวดอยู่
เสือ
เอ้ยเอาไม่ออกเต้าแม่เต้ากับกระปูนี่นะ
เอาก็บินเลยวะ
อันแล้วโอ้บ่ได้เด้อเด้อเด้อ โอ้
ว้า
เสือเสือป่า
ที่หนาคนบ่ไหลมึงบอกว่าไง
เอาซูมลงไป
เนี่ย สูงสูง
อ่ะมันคือเฟลอ่ะ เอาตัวนี้ไปให้ถ่ายหน่อย
สั่งมาว่าเป็นที่ขาว โอ้ย
ก็จิปีดเลยนี่โอ้ยจะได้ป่ะนี่
ฮะ เอาลูกตองว่ะ
บ่มีเงินกินเบียร์แล้วมาแล้ว
เอาตัวมันได้หลายกลุ่ม
วัดดูคำเลยวัน
สาม
มันออก
ไปเอาปลาไก่ด้วย
ตับ
เฮ็ดต้องมา เฮ้ย
เอาเลยเอาเลย สองนี่ ยิงเลย
แฮ่แฮ่แฮ่
แม่ แม่ดิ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 สิถือละอัน
เอาไก่เด้อไก่เด้อ
ออกไกลออกไกล ไกลแม่ไกลแม่
ไม่มีแต่ว่า
โอ้กระปูก็ได้กระปูก็ได้
กระปูกระปู
กระปูก็ได้เว้ย
ปูไก่ปูไก่
ถือว่าท้องนี่ กระปูกระปูกระปู โอ้ เจ็บแต่เฮาเสียเงินเลยบ่ได้เลย
เบิ้งเบิ้ง ในบาทนึงเว้ย ยังฟ้องไห้
อันกูจะปีดละอัน
เอาไปหาที่ไปหนึ่ง
เวลาเด้อ เอาเลยเอาเลย ยิงเลย แม่ แม่ดิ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 สิถือละอัน
เอาไก่เด้อไก่เด้อ
ออกไกลออกไกล ไกลแม่ไกลแม่
ไม่มีแต่ว่า
โอ้กระปูก็ได้กระปูก็ได้
กระปูกระปู
กระปูก็ได้เว้ย
ปูไก่ปูไก่
ถือว่าท้องนี่ กระปูกระปูกระปู โอ้ เจ็บแต่เฮาเสียเงินเลย อันกูจะปีนละอัน
เอาไปหาที่ไปใบหนึ่ง
สุรัตน์เอาสุรัตน์เอากล่องเอาสุรัตน์
แล้วมันเอาไป
ดึงคักดึงแน่
เอาไปสอง
จอบเต็กนี่ออก ดึงเลยดึงเลยมาเนี่ย เอาให้มันออกนี่ได้ เอาให้มันออกเสือกับเต่าเด้อ
มันสิออกเกินนี่
เต่าได้บ่
มาได้ก็ดี
เอาให้มันออกเสือเต่าเลย
บัดดึงดีๆได้
ให้มันออกเสือเต่าเด้อ
บอยมันออก เอ๊ะเอา
แหม
ปูมา
เจ้าคือดึงไปทั่วทีมทั่วแดนมานี่ตาย ตาย
แพ้ ไก่
อุ้ยให้มันออกเต่า
เอาปูนะว่ะ
พลิกไปเต้าหำเต้า โอ้ไพ่นี่ถือ
โอ้
ไพ่นี่ถือโตก็ถือ ก็คือหมานเถอะวะ
เอาอีก
ตอนนั้นแต่โดนแล้วยังบ่ถือกันเถื่อ ทำบ่จิตมัน ไกลเลย
ฝากไป ตามลมถึงเมื่อตาคมสาวลาว
สุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ก็ปีนแล้ว
ผู้หญิงซื่อสองที่จองเอาไว้เป็นแฟนฝากฮักข้ามแดนอเมริกา ฝากฮัก ข้ามฟ้า มา คนดี ทุกๆลาที่อายกลับมา
ให้ค่อยถือแน่จักบาท
เย้กุ้งกุ้งเอาปลามาอีหล่ะเอาปลามาเอาปลาไม่อ้ายดิ อ้ายจะปีนนะดิ เอาปลามา ปลา เอาเต้าก็ได้อีหล่ะเต้า กระเด้เนี่ยโอ้ย เอาเต้าละเต้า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  ไอ้มีเงินติดต่อเลยนะดีละ เต้าเต้า
ຮັກແລ້ວບໍ່ມີວົນວຽນ
14 ວ້າ
ເອົາໄປໂງ່ກໍ່ສ້າງ
ເວີຍ 16 ນີ້ມາ ລວຍເລີຍນີ້ ແຕ່ມັນອອກ 3 ອັນ ແຕ່ມັນແມ່ນບໍ່ 15 ເລີຍ ເລີຍບໍ່ ເລີຍບໍ່ ເລີຍເນາະ ເລີຍເນາະ ລວຍ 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 ລວຍ.
ແປດເລີຍ ແປດແລ້ວກໍເບິດຕອນແລ້ວ ຫົກເຈັດຈະໄປເນາະ.
ເຕົ້າ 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 ບໍ່ຖືກ ບໍ່ຖືກວ່າລູກ ເຕົ້າກໍບໍ່ຖືກ ໄດ້ຖືກຈັກອັນ ໂອ້ຍ ອອກ ເອົາເຕົ້າລູກ ເຕົ້າ ໂອ້ຍ ອ້າວ ເຮີ້ຍ ແຫຼະ ຢູ່ຕໍ່ ຖືກ 10 ແຕ້ມ.
ໄປຢູ່ຕໍ່
ຖືກຢູ່ນີ້
ເຈົ້າບໍ່?
ຄືຊ່ຳເກົ່າ
ດຶງບໍ່? ເອົາດຶງໃຫ້ອ້າຍຖືກແລ້ວ ໂອເຄ
ເອົາເຕົ້າເຫ
ກໍຊິໃຫ້ມັນອອກ.
ໂອ້ຍ ກໍຕ້ອງເຮັດຈັ່ງຊີ້ກ່ອນ
ພວກນີ້ສັດບໍ່ຖືກບໍ່ຮູ້ ນີ້
ຍັງສອງ ຍັງສອງ ໂອ້ ເຈົ້າຮຽກ
ຕັ້ງໃຈເລັກມາກໍ ເອົາໄປອີກ 10,000 ເອົາມາອີກ 10,000 10 10 10 ເທົ່າໄຫຼ່ລາງວັນນີ້ ອັນໜຶ່ງເລີຍ 20,000 ກໍໄດ້ເນາະ. ເອົານີ້ ອັນນີ້ 10,000 ກໍວ່າເນາະ ຕົວເຂົ້າໄປ
ໄດ້ອັນໜຶ່ງ.
ຮະ
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ວ່ານີ້ເບິ່ງ ເຢັນໆ ນີ້ນະ
20,000 ກູຕ້ອງຖືກເບິດຫົກລູກນີ້.
ຫັນບໍ່ຖືກເດ້.
ຖືກກໍບໍ່ຖືກແລ້ວ ຍັງມັນຈະບໍ່ຖືກ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ຄ່ອຍເກີນເຈົ້າກະ.
ໄດ້ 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 ຍັງສອງລູກຫວາ?
ເອີ
ເອີ
ຖືວ່າຈ່າຍເງິນເອງເລີຍວ່າ ດຽວເປັນຊິລະ. ໂອ້ຍ ແສງເອີຍ.
ເຈົ້າເຢັນໆ ເຈົ້າເຢັນໆ ໃຫ້ນ້ອຍສັດເບິ່ງຈັກບາດ
ບໍ່ໄດ້
ໃຫ້ນ້ອຍສັດ ໃຫ້ນ້ອຍສັດ ເອົາ
ຄ່ຳມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ອັນນີ້ຮ້ານຂາຍໄສ້ກອກເອື້ອຍເຮົາເນາະ ຂາຍໄສ້ກອກອີສານພີ່ນ້ອງ ຂາຍດີທຸກງານ.
ຂາຍດີທຸກງານ.
ໄສ້ກອກອີສານແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໄດ້ຂາຍຍາມງານບຸນ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຕັ້ງໝໍລຳເລື່ອງແລ້ວແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນລຳວົງ ເຂົາເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາໄຟຂຶ້ນຊ້ຳ. ໂອ້ ເພງ ໄສ້ກອກເອື້ອຍເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າເປີດເພງບາງໜຶ່ງນີ້ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ. ແລ້ວກໍຊິມີສອງວົງເນາະ ອັນນັ້ນເປັນລຳວົງ ຫຼືວ່າວົງດົນຕີ ແຕ່ທາງນີ້ກໍຊິເປັນໝໍລຳພີ່ນ້ອງ ສອງວົງ ກໍວົງບໍ່ໃຫຍ່ດອກ ນ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຕາມບ້ານເຮົາແຫຼະ. ງົບປະມານຈ້າງໝໍລຳກໍປະມານ 3-4 ໝື່ນບາດນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ສູງສຸດກໍປະມານ 40,000 50,000 ບາດ ກໍປະມານນັ້ນ ຕາມວົງຫັ້ນແຫຼະ ວົງນ້ອຍກໍຈ້າງສ່ຳຫັ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່າຄັນທາງບ້ານອື່ນນີ້ທີ່ມີວົງໃຫຍ່ໆນີ້ກໍຊິແພງແດ່ພີ່ນ້ອງ. ເອີຍ ຈ້ະ ກໍຊິໄດ້ຢູ່ມັ້ງ. ເດ້ກະຢາຍອັນນີ້ ຢາຍຮ້ານຄ້ານຳກັນ ຢາຍແມ່ຄ້ານຳກັນນີ້ ໃຫ້ເຂົາຊິມເບິ່ງ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ພາຊົມງານບຸນຂອງເຮົາກໍຊິເບິດໄດ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ແລ້ວມື້ແລງຊິພາມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນວົງອັນນີ້ແມ່ນບໍ່ໄດ້ຈ້າງເດີພີ່ນ້ອງ ລືມບອກພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນວົງດົນຕີ ເຂົາເຈົ້າມາຫາລາຍໄດ້ເອງ ແລ້ວກະເຂົາເຈົ້າກໍຂາຍເບຍເພື່ອເປັນລາຍໄດ້ເອົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ນັກຮ້ອງເຂົາເຈົ້າກໍອັນນີ້ມາເອງເນາະ ມາເອງເບິດທຸກຢ່າງ ມີແຕ່ຂາຍເບຍ. ຜູ້ໃດຢາກເຂົ້າໄປເຕັ້ນໄປຟ້ອນກໍຊື້ເບຍນຳເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຊື້ເບຍຈາກຂ້າງນອກໄປບໍ່ໄດ້. ແຕ່ວ່າໝໍລຳນີ້ເຕັ້ນຟຣີເນາະ ຊື້ເບຍໄປອີ່ຫຍັງໄປກິນຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ທີ່ເໝາະສຳລັບສາຍປະຢັດພີ່ນ້ອງ ໝໍລຳນີ້ ໝໍລຳວົງນີ້ເນາະ. ອັນວຽງສີທອງບັນເທີງສິນພີ່ນ້ອງ ຈະປະຢັດ ຜູ້ໃດອັນມີງົບໜ້ອຍແດ່ກໍເຂົ້າໝໍລຳ ໄປເຊີງໜ້າຮ້ານໝໍລຳຈັ່ງຊີ້ນະ. ຜູ້ໃດແບບໄວລຸ້ນນະ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າອອກເງິນກັນ ແຊເງິນກັນກໍເຂົ້າວົງດົນຕີພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້. ວົງດົນຕີມັນກໍຈະເປັນເພງແບບແດນໆ ໄວໆແດ່ ໄວລຸ້ນຖືກໃຈພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນໝໍລຳກໍຊິເປັນວົງແບບສຳລັບຜູ້ສູງອາຍຸແດ່ ຫຼືວ່າໄວລຸ້ນທີ່ມັກໝໍລຳຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ກັບບ້ານກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໄປຂາຍຢູ່ໃສຊະບາງໜຶ່ງ? ຂາຍຢູ່ເບື້ອງໃດ? ຢູ່ເບື້ອງນັ້ນບໍ່?
ໃນບ້ານເຮົາແຫຼະ ຢູ່ທາງທ່າເຮືອ.
ຂາຍດີບໍ່?
ສາວນັ້ນເດ້ ຕົວລາວປີ້ງວ່າຫັ້ນ ຕົວລາວໄປປີ້ງຫາ ລາວກໍຢູ່ບ້ານນີ້ ແຕ່ວ່າເຫັນລາວຢູ່ບໍ່?